อ้าวกดปุ่มชูป้าย
น้ำไม่นาน
บทสวดธรรมสังเวคะปัจจเวคณะ
บทสวดธรรมสังเวคะปัจจเวคณะ
สัพเพสังขาราอนิจจา
สัพเพสังขาราอนิจจา
สังขารคือร่างกายจิตใจ
สังขารคือร่างกายจิตใจ
และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น
และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น
มันไม่เที่ยง
มันไม่เที่ยง
เกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป
เกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป
สัพเพสังขาราทุกขา
สัพเพสังขาราทุกขา
สังขารคือร่างกายจิตใจ
สังขารคือร่างกายจิตใจ
และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น
และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น
มันเป็นทุกข์ทนยาก
มันเป็นทุกข์ทนยาก
เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป
เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป
สัพเพธัมมาอนัตตา
สัพเพธัมมาอนัตตา
สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น
สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งเป็นที่ทั้งเป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น
ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน
ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน
ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา
ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา
อาทุวังชีวิตัง
อทุวังชีวิตตัง
ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน
ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน
ทุวังมรณัง
ทุวังมะละนาง
ความตายเป็นของยั่งยืน
ความตายเป็นของยั่งยืน
อาวัสสังมายามะลิตัพพัง อะ
อวสังเม
มะ
มะยามะลิตับพัง
อันเราจะพึงตายเป็นแท้
อันเราจะพึงตายเป็นแท้
มรณะปริโยสานัง
มะละนะปะริโยสานัง
เมชีวิตตัง
เมชีวิตตัง
ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ
ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ
ชีวิตตังเมอนิยตัง
วิ
ชี
ชีวิตตังเมอนิยตัง
ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง
ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง
มรณังเมนิยตัง
ธัมมะละนางเมนิยตัง
มะ ความตายของเราเป็นของเที่ยง
ความตายของเราเป็นของเที่ยง
วาตา
วาตะ
ควรที่จะสังเวช
ควรที่จะสังเวช
อายังกายโยอจีรัง
อะยังกายโยอะจิรัง
ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน
ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน
อาเปตาวิญญาโน
อเปตวิญญาโน
คันปราศจากวิญญาณ
คันปราศจากวิญญาณ
ฉุนโท
ฉุนโท
อันเขาทิ้งเสียแล้ว
อันเขาทิ้งเสียแล้ว
อาทิเสสติ
อาทิเสสติ
จากนอนทับ
จากนอนทับ
ปะทาวิง
จะปะทะวิง
ซึ่งแผ่นดิน
ซึ่งแผ่นดิน
กะลิงคะลังอิวะ
กะลิงคะลังอิวะ
ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน
ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน
นิรัตถัง
นิรัตถัง
หาประโยชน์มิได้
หาประโยชน์มิได้
อนิจจาวาตาสังขารา
อนิจจาวตสังขารา
สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ
สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ
อุปาทาวายธรรมมิโน
อุปาทวาวยธัมมิโน
มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา
มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา
อุปัชชิตวา
อุปัชชิตวา
นิรุชฌันติ
นิรุชฌันติ
ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป
ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป
เตสังวูปัสโมสุโข
ภูเตสังวูปัสโมสุโข
ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง
ความเข้าไปสงบระงับทั้งหลาย
สังขารทั้งหลาย
สังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง
สัพเพสัตตามรันติจา
สัพเพสัตตามรันติจะ
สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่
สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่
มาลิงสุจามาลิสเล
มะลิงสุจะมะลิสะเล
ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย
ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย
ตาเทวหังมลิสามิ
ตะเทวหังมลิสามิ
เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน
เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน
นัตถิเมเอตถะสังสโย
นัตถิเมเอถะ
ตถะ
เอตถะสังสโย
ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย
ความสงสัยนี้ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย
บทสวดเมตตายังกิจจิ
บทสวดเมตตายังกิจจิ
ยังกิจจิกุสลังกัมมังสัพเพหิพะเต หิกะตังปุญญังโน อนุโมทันตุ สุนันตุโพนโต เยเทวาอัสมิงฐาเน อาทิคตาทีคายุกา สัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุ ทุกขาปามุจจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปามุจจันตุ สัพเพ ยาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปามุจจันตุ สัพเพ อายาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปามุจจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปามุจจันตุ สัพเพ อาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุ ทุกขาปามุจจันตุ สัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปามุจจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปามุจจันตุ สัพเพสามตินังสามิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภควา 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 ปฏิทานะคาถา
ปฏิทานะคาถา
ยาเทวตา
ยาเทวตา
สันติวิหารวาสินี
สันติวิหารวาสินี
ถูเปคะเล
ถูเปคะเล
โพธิคะเล
โพธิคะเล
ตหิตหิตาธรรมทานเนนะ
ตาหิตาหิตาธรรมทาเนนะ
ภาวันตุปุชิตา
ภาวันตุปุชิตา
โสทิงกโลนเตทะ
โสติงกาโลนเตทะ
วิหารมันทะเล
วิหารมันทะเล
เถราจะมัชชา
เถราจะมัชชา
นาวากาจาภิกขโว
นวกาจะภิกขโว
สารามิกาทานาปฏิ
สารามิกาทานะปฏิ
อุปาสกา
อุปาสกา
คามาจะเทสา
คามาจะเทสา
นิคามาจะอิสลา
นิคามา
นิคะมา
นิคามาจะอิสลา
สัปปานาภูตา
สัปปานะภูตา
สุขิตาภาวันตุเต
สุขิตาภาวันตุเต
ชาลาภุชา
ชาลาพุชา
เยปิจะอันทสัมภวา
เยปิจะอันทะสัมภวา
สังเสทชาตา
สังเสทชาตา
อาทโวปปาติกา
อะทะโวปะ
ปา
ปาติกา
นิยานิกังธัมมวลัง
นิยานิกังธัมมวลัง
ปฏิจเตสัพเพปิ
ปฏิปะปฏิจะเต
จะ
สัมเพปิ
สัพเพปิ
สัพเพปิ
ทุกขัสสะกโลนตุสังขยัง
ทุกขัสสะกะโลนตุสังขยัง
ธาตุจีรังสตังธัมโม
ธาตุสีลังสตังธัมโม
ธัมมัทธลาจะปุคลา
ธัมมะธัมมัทธลาจะปุคลา
สังโฆโหตุสามังโควะ
สังโฆโหตุสะมังโควะ
หัตถายะจะหิตายะ
อัตถายะจะหิตายะ
จะอัมเหระขตุ
จะอัมเหรักขตุ
สัทธัมโม
สัทธัมโม
สัพเพปิธัมมจาริโน
สัพเพปิธัมมจาริโน
วุฒิงสัมปาปุเนยามะ
พุทธิงสัมปาปุเนยามะ
ธัมเมอริยปเวทิเต
ธัมเมอริยปะเวเวทิเต
ปาสันนาโหนตุ
ปะสันนาโหนตุ
สัพเพปิ
สัพเพปิ
ปานิโน
ปานิโน
พุทธศาสเน
พุทธศาสเน
สัมมาทารังปเวชฉันโต
สัมมาทา ลังปะเวชฉันโต
กาเลเทโวปาวาสตุ
กะเลเทโวปะเวสตุ
ปวัสสตุ
ปวัสสตุ
วุธิภาวายะ
พุทธิภาวายะ
สัตตานัง
สัตตานัง
สามิทางเนตุเมทนิง
สามิทางเนตุเมธานิง
มาตาปิตาจะอัตตะชัง
มาตาปิตาจะอัตตะชัง
นิจจังรักขันติปุตตะกัง
นิจจังรักขันติปุตตะกัง
เอวังธัมเมนะราชาโน
เอวังธัมเมนะราชาโน
ปาชังรักขันตุสัพพทา
ปัจชังรักขันตุสัพพทา
เทวตาอุยโยชนะคาถา
เทวตาอุยโยชนะคาถา
ทุกขปัตตาจะนินทุกขาพยปัตตาจะนิพพยาโสกัปปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิ สัมภตังปุญญสัมปะทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพะสัมปติสิทธิยา ทานังทะทันตุ สัทธายะ สีลังลักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถา
สุมงคลคาถา
โหนตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะพุทธนุภาเวนะ โสตถีโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ โสตถีโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพาลังอรหันตานันจะเตเชนะ ลักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพาลังอรหันตานันจะเตเชนะ ลักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพาลังอรหันตานันจะเตเชนะ ลักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพาลังอรหันตานันจะเตเชนะ ลักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพาลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลัปปัตตาปัจเจกานันจายังพาลังอรหันตานันจาเตเชนะ ลักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลัปปัตตาปัจเจกานันจายังพาลังอรหันตานันจาเตเชนะ ลักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลัปปัตตาปัจเจกานันจายังพาลังอรหันตานันจาเตเชนะ ลักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลัปปัตตาปัจเจกานันจายังพาลังอรหันตานันจาเตเชนะ ลักขังพันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้
ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้
ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่
ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระ ราชกุศลแด่
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย
ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย
ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้
ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้
จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า
จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า
ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง
ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง
ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง
ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง
เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม
เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม
คำว่า
คำว่า
ไม่มี
ไม่มี
อดอยาก
อดอยาก
ยากจน
ยากจน
ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า
ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ
ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ
ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า
ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน
ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน
อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย
อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย
ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้
ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้
โปรดประสิทธิ์ประสาทพร
โปรดประสิทธิ์ประสาทพร
น้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล
น้อมส่งอานุภาพ แห่งมงคล
ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว
ทั้งสู่ไปสู่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว
รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น
รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น
ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์
ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์
อำนวยผลให้เป็นสิริมงคล
อำนวยผลให้เป็นสิริมงคล
แก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ
แก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ แปะเอาหน่อยไหม
อืม